ก็ลองมาอาบน้ำก่อนก็ได้
ฮัลโหล ไอ้ฟอส
อะไรอ่ะ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday ของจริงครับ
อะไรอกไก่อ่ะ เอ้ยขอบคุณครับ
เอ่อขอให้เป็นปีที่ดีของมึง แล้วก็ขอให้มึงมีความสุขมากๆ
อ่า
คนรักเยอะ
จ้า อ่ะ จะบอกว่าให้พรกลับก็ขอให้บุ๊ก
ๆ อือหือ
เอ่อ พูดอะไรงี้ดีวะเราก็พูดกันไปหมดแล้วอะเนาะ
เออ
เออก็นั่นแหละก็ขอบคุณมาก
เออ เออ โอเค
ๆเออขอบคุณมากๆก็เราก็พูดไปหมดแล้วแหละก็ อยู่ด้วยกันนานๆเพื่อน
กินให้หมดด้วยนะอกไก่
เหลือเฟือ
กูมีของให้แป๊บหนึ่ง
เออกูต้องกูเป่าได้ยังเนี่ย
เป่าเลย
เออกูกินอันเนี้ยกูกินเองกูเป่าเลย
เออ คุณแม่สวัสดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาของมาให้ก่อนแป๊บหนึ่ง อาฟอส ไม่รู้ว่าชอบหรือเปล่า กูเห็น มึงใส่ไปกองทีไรก็ขาดทุกที Birthday
อ่าอีกรอบหนึ่ง
Happy birthday to you
เอารอบนี้เร็วๆอ่ะ
ฮะ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับอธิษฐาน
สุขสันต์วันเกิดนะครับ ขอให้เฮงรวยรวยปังปังๆดังข้ามทวีปทั้งคู่เลย
สาธุ เย
สาธุครับ
้
น้องฟอสเลยปัง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
เป่าเลยนะเฮ้ยเป่าไม่ได้อันนี้ต้องใช้พัดเดี๋ยวคนอื่น
ไป
ใช่ฟาดใช่
กินด้วย
อ่า
เอ๊